ครับ COMICSMENTARY นะครับ EP นี้เราจะไม่ใช่ comics นะครับ แต่จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับของเล่นของ He-Man นะฮะ The Master of Universe นะครับ พอดีผมมารู้จักหนังสือเล่มนี้ได้บังเอิญนะ พอดีว่าผมนั่งดูช่อง YouTube ของคุณ Pixel Dan นะครับ เขาเป็นแฟน He-Man แล้วก็ เขาก็มาเขียนหนังสือเกี่ยวกับของเล่น He-Man นะฮะ He-Man เนี่ยก็จะเป็น comics ที่ เรียกได้ว่า เป็น เรื่องแรกๆเลยมาฮะที่ว่ามีการขายของเล่นโดยการใช้หนังสือการ์ตูนแล้วก็พวก การ์ตูนแอนิเมชันนะฮะ เพื่อที่จะมาส่งเสริมการขายของเล่นนะครับโดยหลักๆเนี่ยเรื่องเนี่ยก็จะเป็นตัว He-Man ฮะ เป็นเสือดำเนี่ยต่อสู้กับสเกเลตอร์แล้วก็ จริงๆจุดเด่นในเรื่องนี้มันจะมีอีกอย่างนึงก็คือการตั้งชื่อฮะอย่าง He-Man อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ อาจจะมีพวก Merman พวก Tank Man อะไรมันตั้งชื่อมันจะแบบ ดูง่ายๆแต่มันจำติดหูนะครับ ซึ่ง เล่มนี้ผมว่ามันเป็นหนังสือที่ดีมากเลยนะ ถ้าสมมติว่าจะไปดู reference นะ โดยที่คุณ Pixel Dan เนี่ยเขาก็จะ แบ่งเป็นตามยุคต่างๆนะฮะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นยุค 82 อ่ะ ผมจำไม่ผิดนะ ของเล่นลาย He-Man เนี่ยก็ จะรันยาวไปแล้วตั้งแต่ปี 82 นะฮะ จนประมาณปี 86 หรือปี ช่วงเนี้ยฮะ ก็เริ่มเข้าใกล้ 90 เนี่ย ความนิยมในของเล่น He-Man ก็จะลดลงจน หายไปในที่สุดนะครับ แล้วก็ มีความพยายามนะฮะที่จะเอากลับมาเป็นบางครั้งนะครับ แต่ว่าแบบ ก็ไม่ได้รับความนิยมในอดีตนะฮะ ซึ่งแอนิเมชัน He-Man เนี่ยถ้าเป็นยุคปีพวก 80 เนี่ยค่อนข้างที่จะดังมากเลยนะ ของเล่นก็ขายดีมาก แต่ว่าแบบ อย่างที่บอกฮะความนิยมมันก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามที่จะนำกลับมานะฮะ ซึ่ง ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมจนกระทั่งณตอนนี้นะ ของเล่นของลาย He-Man เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น High Quality ซึ่งราคาค่อนข้างแพงสำหรับนักสะสมนะฮะ ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่า แฟน He-Man ในสมัยนั้นอะตอนนี้ก็เป็นคนที่มีเงินไปแล้วแหละ ก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนที่มีความสามารถในการ ซื้อไปแล้ว เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แบบ เป็นของเล่นเด็กอีกต่อไปคุณภาพอะไรก็จะดีขึ้นนะฮะ สังเกตว่าของเล่น He-Man เนี่ย ก็ สมัยก่อนก็จะเป็นพลาสติกแบบง่ายๆนะฮะ ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ให้เด็กเล่นจริงๆแต่ว่า ถ้ามาดูในลายหลังๆนะครับ ข้อมูลของ He-Man เนี่ยก็จะเริ่มที่มีคุณภาพดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ packaging เนี่ยพยายามจะคงรูปเดิมไว้ อีกอย่างหนึ่งก็คือการผลิตมันไม่ได้เป็น mass เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้ราคามันสูงนิดนึง อ่ะ เรามาดูที่หนังสือกันดีกว่าครับ ผมพูดถึง He-Man ไปเยอะละ ในหนังสือเล่มนี้อย่างที่ผมบอกมันก็จะแบ่งเป็นยุคๆไปเลยนะฮะ ก็ He-Man เนี่ย ในช่วงปี 80 นะฮะ มันก็จะมี ของเล่นลายตามปกติของมัน นะครับ ยุคหนึ่งของ He-Man เนี่ยก็จะมีความพยายามที่จะไปขายกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะฮะก็เลยตั้ง ตัวการ์ตูนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีเนื้อเรื่องเป็น side story ของตัวเองนะฮะชื่อว่าชีรานะครับนี่ฮะชีรา ซึ่งแน่นอนครับ Mattel เขาก็ทำบาร์บี้ด้วยไม่ได้ทำแต่ของเล่น ของผู้ชายอย่างเดียวเขาก็เลยแบบ มี ผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงไปด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ค่อยรู้กับชีราเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ He-Man เองเนี่ยในปี 2000 ก็พยายามที่จะ rebrand อีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นนะฮะก็เป็นอยู่ในกลุ่มเล็กๆกันนะครับ โดยรวมนี่หนังสือเล่มนี้ดีมากเลยนะสำหรับแฟน He-Man ฮะถึงไม่ใช่แฟน He-Man ก็ตามเนี่ยสมมุติว่าแบบสนใจ ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ ของเล่นหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เล่มนี้ก็จะเป็น reference ที่ดีนะฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ EP นี้ผมแค่มา รื้อฟื้นความทรงจำของแฟน He-Man ทั้งหลายนะครับ ก็สวัสดีครับ